Hello all my students สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับ family words นะคะ เกี่ยวกับครอบครัวกันค่ะ มาค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ คำแรกค่ะ grandpa นะคะ แปลว่า คุณปู่คุณตานะคะ ออกเสียงว่า grandpa ต่อไปนะคะคำว่า grandma grandma นะคะ แปลว่า คุณย่า คุณยายนะคะคำต่อไปค่ะ dad dad นะคะคำนี้แปลว่าคุณพ่อนะคะ จะเป็นภาษาไม่ทางการนะคะ ต่อไปนะคะ คู่กับคุณพ่อก็คือคุณแม่นะคะ mom ต่อไปค่ะ uncle uncle นะคะลุงน้าอาที่เป็นผู้ชายค่ะคำนี้ค่ะอ่านออกเสียงว่า aunt aunt นะคะ แปลว่าป้าน้าอาค่ะที่เป็นผู้หญิง ต่อไปค่ะคำว่า brother brother นะคะแปลว่าพี่ชายหรือน้องชายก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะคำว่า sister sister นะคะแปลว่าพี่สาวหรือน้องสาวค่ะ และคำสุดท้ายของเราวันนี้นะคะคำนี้ค่ะนักเรียนอ่านออกเสียงว่า cousins cousins นะคะ จะแปลว่าลูกพี่ลูกน้องหรือว่าญาติก็ได้นะคะทีนี้คุณครูนะคะก็อยากจะให้นักเรียนนะคะลองฝึกนะคะโดยการฟังนะคะ แล้วก็ออกเสียงตามคุณครูอีกรอบหนึ่งนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ grandpa grandma dad mom uncle aunt brother sister cousins เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการฝึกอ่านออกเสียงครั้งนี้ ให้นักเรียนฝึกบ่อยๆนะคะ เราก็จะเก่งขึ้นเองค่ะ หาไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย